ก็ขอกราบสวัสดีครับนะท่านผู้ชมกันด้วยครับนะอยู่กับเกม Chicken Gun เกมไก่กากะตามเช่นเคยนะครับนะ และในวันนี้ก็ได้เวลา อัปเดตใหม่เด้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 ขอทำเสียงได้ไหม นี่ไงของอันนี้มันเป็นแค่รูปใหม่ แล้วถ้าเกิดเราให้มัน จะหายบั๊กไหมเฮ้ยมันไม่บั๊กอันนี้แล้วจะมาดิ แต่ นี่ของใหม่ด้วย อันนี้แก้บั๊กได้ยัง กูยังเลยอ่ะ กูอยากได้กลับมานะอันนี้มันเป็นอันเก่านะครับนะแต่ผมหาเอานะครับนะ ก็อย่าไปสนใจเลยโอ้โห โอ้โห ต่อไปนี้ผมจะสั่งเดี๋ยวอะไรนะ อ๋อ ฮะ ก็ขอกราบ ก็ขอกราบเลยครับนะท่านผู้ชมกันเลยครับแล้วจะเอากล้องออกยังไงวะ เอาออกแบบนี้เอง โอเคเข้าใจละส่วน ของที่เคยบั๊กครับอันนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่นี่ไง แต่แมวมันเหี้ยเกินอ่ะ ในที่สุดก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะยกเว้นแมวนะครับนะ รถก็เพิ่มมาใหม่แต่สัตว์ประหลาดก็อยากให้เพิ่มตัวใหม่ๆมาเนี่ย ก็อันเราไม่มีอะไรเพิ่มมาเลย โอ้แต่ในอัปเดตนี้นะครับนะผมก็ขอบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตร ดีสุดๆนะ ไม่ใช่เดี๋ยว อันนี้ต้องเสกให้ครบเลย ครับนะส่วนตึกก็แล้วนี้ก็ไม่ได้เพิ่มมานะครับนะ โอ้อัปเดตใหม่นี่แม่งโคตรแจ่มมากเลยแจ่มแมวอ่ะโอเคนะ ขอได้ไหม โอเคนะครับเราก็กราบสวัสดีครับนะอยู่กับเกมพิการเกมแปลกกับกราบนะครับนะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับนะอัปเดตประมาณนี้แหละครับนะ วิ น่าจะประมาณนี้แหละ คุยอะไรนะ ออกได้ไหมออกยังไง อันนี้ออกแล้วใช่ไหมโอเค ออกแล้วโอเคนะของก็มี ประมาณนี้แหละอันไหนพลาดก็มาแจ้งมาบอกเลยนะครับนะ ส่วนแมปใหม่นี่ก็ดูเหมือนจะไม่มี Easter E อะไรเลยนะ เพราะมันโคตรว่างเปล่า ส่วนอันนี้ก็เป็นอันใหม่นะครับนะ อะไรนะ อ๋อหมอกมันเยอะ เชี่ย แล้วก็คือจะพาไปโอ้โหเลย ที่อ๋อแล้วก็แก้บั๊กแต่ เข้ามานะครับนะเมื่อกี้มันบั๊กไปไหนนะครับนะ โอเคนะครับนะผมยังดูแมปพีระมิดน่ะมันแก้บั๊กได้ยังเดี๋ยวพีระมิดยังไม่มาเลยสัตว์แก้บั๊กก็ยังไม่แก้ ส่วนผมจะบอกให้นะครับนั่นนี่ไงอาวุธใหม่ของเรานะครับนั่นราคาแพงมากและเงินผมก็หายตัว งั้นเราอยากได้สัตว์ประหลาดตัวใหม่ ส่วน skin นะครับนะก็ตามชื่อเลยครับนะอัปเดตใหม่ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นอันเก่าแต่ไอ้สีขาวนี่ก็โดนแก้แล้วนะครับนะอันนี้เอาอันเก่ามาเฉยๆนะ มานี่กับ มาเวลไว เนไวกักกะลีมริกักกัก มาฮีกับ มานะอันนี้ก็น่าจะเป็นของใหม่ใช่ไหมครับนะครับ น่าจะใช่ครับนะของใหม่ มาฮีเร็วไวมาฮีมาไว กะวีมาละกักกับแต่ผมอยาก มีอะไรเพิ่มไหมเห็นแวบๆนะ ไม่ผมตาถั่วทุกคนอย่าไปถือสาผมเลย ไม่ กดวัด โอ้ เอาอันเก่าสับประหลาดก็แม่งไม่เพิ่มจี เครื่องบินแม่งเก้บักไหมเนี่ย ส่วนไอ้พวกกระต่ายนี่ก็ตามเคยนะครับน้ำแมวแฮกเลย ส่วนตีนี่ไม่ตีนเพิ่มมา และคือผมอยากให้มันมีการปรับ แต่งมือ เอาหางแมวมาอยู่ในนี้ได้ไงวะ เอาจริงดิ เอาจริงดิ แต่หวังว่าเขายังไม่เห็นทำสามารถทำให้ปรับปืนได้เลยผมอยากให้เขาปรับปืนได้ skin ก็ตามเคยครับนะไม่มี เพราะผมแค่มาแวะดูเฉยๆส่วนแว่นตาพวกนี้ก็น่าจะ ไม่มีอะไรเพิ่มอ่ะ อันนี้อยู่แล้วนะครับนะ ตัวของผมก็กากเหมือนเดิมครับนะยัง ใส่กระแป๋งเหมือนเดิมครับนะผมจะไม่เปลี่ยนตัวแน่นอน หมวกไม่ก็เพิ่มมาใหม่แค่ไม่กี่อันนะ แล้วก็มีแค่นี้แหละนะครับนะป้าเราจะไปหา Easter egg กันก่อน อ๋อ และ Easter egg แต่ละอันนี้ มันอยู่ไหน มีแค่ map ใหม่ map นี้ map เดียวใช่ไหม อยากรู้ว่ามันมีอะไรแปลกๆไหมรถ ผมว่า map นี้หลังจากอัปเดตใหม่น่าจะนิยมกันใช้เลยนะ ไม่มีอีสเตอร์เดี๋ยวจะใช้ Easter egg ตาถั่ว ไม่ใช่นะได้มันมาไหม ของก็ อันในนี้ของเฮ้ยเพิ่มมาใหม่หรือมีอยู่แล้ววะ หรือผมเพิ่งเห็น น่าจะผมเพิ่งเห็นนะ ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มมานี่ ของอันนี้ก็ตามเคยนะครับนะมันแค่เอาภาพมาแปะแล้วแหละ อันนี้ไอพวกนี้ก็อันเก่าแล้วมีช่องใหม่ยัง ช่องใหม่นี่ไม่มีเลยใช่ไหม จริงเหรอช่องใหม่แม่งไม่มีอะไรเลย แก้บั๊กก็ยังไม่แก้นะเนี่ย เออแต่ผมให้อภัยนะ จะถามหน่อยของมันเพิ่มมาแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย แค่ไม่มีอะไรมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้กรอบสครับนะอยู่กับเกม Chicken Gun เกมไก่กากตามที่เคย เก้าบวมเก้าบวมเก้า มันไม่ตาย ถ้าก็ยัง อย่ามันหลอน ช่วงผมว่านะครับนะต้องเพิ่ม Easter egg อะไรมาหน่อยครับนะเดี๋ยวผมก็มาหา Easter egg แล้วก็อย่าลืมบอกนะครับว่ามี Easter egg ใหม่ไหมผมขี้เกียจหา Easter egg อะอันนี้ก็อันใหม่นะ น่าจะรีวิวไปแล้วส่วนพวกนี้มันก็หายบั๊กแล้ว แต่แมวยังบั๊กอยู่ก็จีดีหางหายไปแล้วเหรอไอ้ยังมีกระต่ายล่ะ ตาลูไม่บั๊กใช่ไหม ไก่ไม่บั๊กใช่ไหม หมูไม่บินเลยใช่ไหมโถส้วมล่ะ มีเพิ่มมาไหมไม่โถส้วมในนี้มันไม่มีอะไรเพิ่มมากูซีบีดี